เออ
ตีสี่เลยแต่เบ้เลยเนี่ย เธอหลับอยู่กันยนุชช่วงนั้น
จะเอาเป็นรูปก่อนหรือว่าเอาเป็นวิดีโอเลย
รับค่ะ
อันบัตนั่นหนูบัตส
ฮะ
กันรับเลยกันค่ะ
ต็อปนะอืม
คู่นี้
อันกับบัตสต็อปเพราะว่าพี่พี่โมจะเอาเป็นวิดีโอ
ตีสี่นี่ครูตื่นห้องอะไรสะดุ้งตื่น
อืมนี่เรา
ตีสี่ตีสี่เนี่ย
เนี่ยมาละไฟเริ่มใช้ละไฟแข็งกว่าไม่มากแพ้พลังมาละ
อืมอืม
ไฟฉายมาละ
เอ๊ะเนี่ยจอนี่คือมัน
เอามือหนีมัน
เนี่ย
ตัวใหญ่อยู่นะ
อืม
อืม
คล้ายมากถ้าดูแต่เเนี่ย
ตัวจะบ้างมือ
เนี่ยมันฮูตี้เข้าไปเลย
เหมือนที่เขาใส่ตอนนี้เขาสองอะที่มันมันติดติอะ
พอเข้าไปปุ๊บอืม แล้วมันยังไงดึง
มันมายุ่งกับสายมันดึง
อันนี้มันยุ่งก็ใส่ดึงดึงดึง
ตอนนี้หนูว่ามันกำลังเอา ล็อกเก็ตละ
ตัดที่นี่มันมาหันแหละ
เนี่ยตอนนี้คือ น่าจะได้ละยกนั้นวางละ
เอาผ้าคลุมหัว มัดอะโมง มาคนเดียวอี
อันเดียวค่ะ
เชื่อเลยว่ามาคนเดียว
เนี่ยในมือเอาไปแล้ว
ชึบเออเนี่ยมันเงยกำเนี่ย
เงี้ยนะ
สามารถดักได้ และสามารถสร้างอิทธิพลชี้นำ มันเป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่จะโน้มนำเขา โดยที่มันจะติดตัวเขาไปตลอดชีวิต